ท่านนายกค่ะเห็นท่านนายกเศรษฐาเข้ามาได้มีการนัดพูดคุยอะไรกันไหมคะ
อะไรนะคะ
ท่านนายกเศรษฐาเข้ามาได้มีการนัดพูดคุยอะไรกันไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวต้องคุยเรื่องงานนี่แหละค่ะก็ดูเรื่องงานกันใจเย็น
เป็น เป็นเรื่องของการ
เดี๋ยวพี่ต่อย
เป็นการส่งมอบงานส่งต่องานอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะต้องถามท่านด้วยว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุยเรื่องงานกันไม่มีอะไรเพิ่มเติม
เห็นคุณภูมิธรรมบอกว่าจะให้มีการส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีกับท่านพลเอ่อท่านหมอพรหมินทร์พรุ่งนี้เลย อันนี้ได้มีการรายงานกันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะมีการคุยกันต้องคุยกัน
ค่ะ
ขอบคุณนะคะไม่มีอะไรแค่นี้แหละเดี๋ยวไปคุยกับ
ท่านนายกคะท่านนายกคะนิดนึงค่ะในฐานะที่
นายกพินิจต่อ
ท่านนายกในฐานะที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องการตั้งคณะรัฐมนตรีตรงนี้ค่ะในส่วนของลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตกลงยังไงคะมันมีข่าวว่าน้องลุงป้อมเนี่ยที่เคยมีตำแหน่ง
ยังไม่ได้ตกลงกันเลยคำตอบเหมือนเมื่อเช้านี้เลยยังไม่ได้ตกลงกันเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะ
จะไม่มีแล้ว อ่า
ค่ะ
ในส่วน
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะเสด็จน้ำในวันนี้เลยไหมคะ
ขอบคุณนะคะ อืมค่ะมีการคุยกันต้องคุยกัน <laughs> ค่ะไม่มีอะไรแค่นี้แหละเดี๋ยวไปคุยกับ
ท่านนายกคะท่านนายกคะนิดนึงค่ะในฐานะที่
นายกพินิจต่อ
ท่านนายกในฐานะที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องการตั้งคณะรัฐมนตรีตรงนี้ค่ะในส่วนของลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตกลงยังไงคะมันมีข่าวว่าน้องลุงป้อมเนี่ยที่เคยมีตำแหน่ง
ค่ะ ยังไม่ได้ตกลงกันเลยคำตอบเหมือนเมื่อเช้านี้เลยยังไม่ได้ตกลงกันเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะไปประชุมก่อนสวัสดีค่ะ
จะไม่มีแล้ว
เสียงได้ยินว่าพลอย
ไม่เอาเสาบัง